รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ แม้จะมีข้อมูลว่าผู้ที่จบการศึกษาระดับอุดมศึกษาบางสาขาวิชาหางานได้ยากมากนะคะ แต่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์สามารถมีงานทำหลังจบการศึกษาได้ถึง80%ค่ะ
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads.
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดร.เฉลิมชัยจะพาเราไปพูดคุยเรื่องนี้กับอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และอาจารย์ในสาขาวิชาที่น่าสนใจค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะชวนคุณไปสนทนากับอธิการบดีของมหาวิทยาลัย ราชมงคล รัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งอธิการบดีท่านคือรองศาสตราจารย์ ดร.อุดมวิทย์ ไชยสกุลเกียรตินะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับผมแล้วครับอาจารย์ขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติกับรายการอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับว่าที่นี่มีจุดเด่นจุดแข็งอะไรยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เองเป็นมหาวิทยาลัย ในกลุ่ม ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโน
ครับ
นะครับเรามี เครือข่ายหรือว่าเรามีวิทยาเขตที่ดูแลกันอยู่ทั้งหมดด้วยกัน4พื้นที่นะครับก็คือพื้นที่ที่ศาลายา
ครับ
นะครับจังหวัดนครปฐมอันนี้ถือเป็น main campus ของเรานะครับก็จะมีท่านผู้บริหารแล้วก็มีหน่วยงานที่สนับสนุนตรงนี้อยู่
ครับ
<coughs> ในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็จะมี คณะที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็อย่างเช่นคณะวิศวกรรมศาสตร์
อืมครับผม
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะครับซึ่งถือว่าเป็น
ครับผม
คณะใหญ่ๆที่มหาวิทยาลัย ดูแลอยู่แล้วก็อยู่ในพื้นที่ศาลายาพื้นที่ที่2ก็คือพื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิ
ครับ อืมใช่ครับ
ซึ่งถือว่า
เก่าแก่มากครับนั้น
เก่าแก่นะครับ
ใช่ครับ
ก็อายุน่าจะประมาณเกือบ200 ปีแล้วนะครับในความเด่นของบพิตรพิมุขจักรวรรดิเองก็คือในเรื่องของภาษา
ครับ ครับ
ที่สอนอยู่แล้วก็เปิดอยู่ตอนนี้ก็จะมีภาษาญี่ปุ่นภาษาจีน
ครับ ครับ
และก็ภาษาอังกฤษสื่อสารนะครับสามหลักสูตรนี้นะครับในพื้นที่ที่3ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้อยากจะบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีความโดดเด่น
ใช่ครับ
ให้กับมหาวิทยาลัยมากก็คือวิทยาลัยเพาะช่างครับ
ครับผม
อันนี้ก็หลายท่านคงจะรู้จักนะครับว่าวิทยาลัยเพาะช่างเนี่ยเรา มีชื่อเสียงนะครับโด่งดังในเรื่องของศิลปกรรมอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็มี
ใช่ครับ
ศิษย์เก่าหรือว่าศิลปินแห่งชาตินะครับ
ครับ อือฮึใช่ครับ
ที่จบจากเพาะช่างเนี่ยถึง36คนนะครับเพราะฉะนั้นบัณฑิตที่จบจากวิทยาลัยเพาะช่างไปเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะหาเลี้ยงชีพตรงนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ
ใช่ครับ ครับผมครับ
ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ก็คือ พื้นที่วิทยาเขตวังไกลกังวล
อืมครับ
อยู่ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับในพื้นที่ของวิทยาเขตวังไกลกังวลนั้นเราก็มีคณะที่ถือว่า
ใช่ครับ
อยู่ใน top hit ก็คือ คณะอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ถือว่าโดดเด่นมากแล้วก็ในราชมงคลเนี่ย
อืมครับผมครับ
เรา ถือว่าเรามีคณะอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็ในการเปิดตรงนี้ก็เนื่องจากว่าที่หัวหินเนี่ยเราได้รับงบประมาณนะครับต้องขอบคุณทางรัฐบาลที่ได้ให้งบประมาณในเรื่องของการจัดสร้างโรงแรม
ครับ
นะครับเป็นการสนับสนุนให้ บัณฑิตหรือว่านักศึกษาของเราที่เรียนอยู่ในคณะอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ใช้ สถานที่จริงนะครับในการฝึกปฏิบัติต่างๆพวกนี้นะครับก็ถือว่ามีความโดดเด่นมากนอกจากนี้แล้วในพื้นที่วิทยาเขตวังไกลกังวลเรายังมีคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเน้นว่า ในเรื่องของการที่จะผลิตบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติจริงๆนะครับซึ่งจะแตกต่างและก็การเปิดหลักสูตรนี้ก็จะแตกต่างไปจากคณะวิศวะนะครับ
ครับ ครับ
คณะวิศวะนี้ก็จะเน้นไปทางด้านของการเป็น engineer นะครับเป็นวิศวกรส่วนคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
เราก็จะเน้นให้บัณฑิตของเรานั้นมี skill มีทักษะ
ครับ
ที่จะออกไปทำงานกับภาคอุตสาหกรรมได้อย่างเต็มที่ตรงนี้นะครับ
ครับผมคือรองรับตลาดได้อย่างเหมาะสมอะนะครับอาจารย์ครับ
ครับเพราะฉะนั้นใน4พื้นที่เนี่ยผมคิดว่า ตามที่ได้คำถามตรงนี้มาเนี่ยบัณฑิตของเราเนี่ย เท่าที่ได้มีการ สำรวจดูนะครับ
ครับผม
ในการที่ บัณฑิตหรือว่าจบไปแล้วเนี่ยแล้วมารับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ย
ครับ
บัณฑิตเราจะมีงานทำนะครับอยู่ถึงประมาณ
ครับ
85%
ถือว่าตัวเลขสูงมากเลยนะครับใช่ครับ
ครับผมที่เหลือก็ศึกษาต่อ
อะฮะใช่ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะไปทำงานอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
ครับ ครับครับทีนี้เรียนถามอธิการเป็นประเด็นสุดท้ายครับก็คือ ในนโยบายที่อาจารย์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ถือหางเสือใหญ่ของราชมงคลแห่งนี้นะครับอาจารย์ กำหนดทิศทางอะไรยังไงในอนาคตที่จะนำพาองค์กรนี้ไปครับ
ครับในการนำพามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์แห่งนี้นะครับในยุคปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ disruption
ครับผม
เรื่องของโควิดต่างๆพวกนี้
ครับ
เราคงจะใช้ระบบในการบริหารที่เป็นแบบ ดั้งเดิมเนี่ยคงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในนโยบายแล้วก็การนำเสนอ
ครับ
การสรรหาของผมเองเนี่ยผมใช้หลักการของ RMUTR Transformation
อืม ครับ
เกิดขึ้นนะครับก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์อย่างหลาย
อือฮึ
ๆ อย่างด้วยกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งของมหาวิทยาลัยก็คือ
ครับ
เรามีความโดดเด่นในเรื่องของวิสัยทัศน์ที่เรามีมาก็คือเราจะผลิตบัณฑิต นอกจากบัณฑิตจะจบไปแล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการได้ด้วย
อือฮึ
นะครับเราใส่ลงไปในวิสัยทัศน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ในระดับปริญญาตรีทุกหลักสูตร
อือฮึครับ อือฮึ อือฮึ
เราจะมีวิชาที่เราเรียกกันว่าผู้ประกอบการใหม่หรือ
อืม
New Entrepreneur ใส่เข้าไปด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นบัณฑิตที่เรียนกับเราตรงนี้นะครับนอกจากจะเรียนในสายวิชาชีพแล้ว
อือฮึ
เรายังสามารถที่จะบัณฑิตเองยังสามารถที่จะ เป็นผู้ประกอบการใหม่ได้ด้วย
ผมมั่นใจนะครับว่าหลายๆคนที่เวลาพูดถึง ราชมงคลรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับถ้าพูดเต็มๆคือมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาพูดถึงรากเหง้าความเป็นมาแล้วเนี่ยนะครับเวลาได้ยินบพิตรพิมุขหรือเพาะช่างนะครับหรือคณะอื่นๆด้วยก็ตามนะครับก็จะเห็นถึงความโดดเด่นของแต่ละสาขาวิชาชีพนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่นะฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปสนทนากับอาจารย์ท่านอื่นๆแล้วก็ไปดูว่างานที่สำคัญของราชมงคลแห่งนี้มีอะไรบ้างโดยเฉพาะงานทางด้านงานอาร์ตแล้วอีกงานก็คืองานทางด้านผมเรียกคำว่าเชฟที่หลายคนหลงไหลกันเหลือเกินฮะเราพักสักครู่เดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads.
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะครับตอนนี้ผมจะชวนคุณไปคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุทันอนุรักษ์นะครับซึ่งเราจะคุยในเบรกนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับ ถมทองซึ่งเป็นงานศิลป์ชิ้นสำคัญของรัตนโกสินทร์นะครับตอนนี้อาจารย์สุทันอยู่กับผมนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
อาจารย์ครับช่วยกรุณาแนะนำนิดนึงครับอาจารย์อยู่ในภาควิชา
ผมอาจารย์สุทันอนุรักษ์อยู่ในสาขาเครื่องโลหะรูปพรรณอัญมณีเป็นสาขาหนึ่งที่อยู่ในเพาะช่าง
อืม อืมอ
เครื่องโลหะเนี้ย
ืม
ส่วนใหญ่ก็จะสอนเรื่องงานโบราณแล้วก็งานเครื่องถมและพอมายุคปัจจุบันพอเราร่วมกับรัตนโกสินทร์ของมารัตนโกสินทร์เนี่ย เราก็ผนวกของวิชาการออกแบบเครื่องประดับเข้าไปด้วยให้ดูทันสมัยขึ้นแต่ว่าเราก็ยังรักษา
อืม ครับ
ความเป็นโบราณหรือว่าภูมิปัญญาของคนไทยไว้คือการทำเครื่องถม
ครับ ทีนี้อย่างเครื่องถมอย่างที่พูดง่ายๆผมใช้ก็เครื่องถมของเพาะช่างหรือว่ามหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่ขึ้นชื่อมากนะอาจารย์
ครับผม
นะครับเพราะว่าเป็นที่ไม่กี่ที่ในประเทศไทยที่สอนตรงนี้แล้วก็ผู้ที่สำเร็จการศึกษาเนี่ยก็สามารถจะทำงานได้อย่างเป็นพูดง่ายๆเป็น masterpiece เป็นชิ้นสำคัญเลย
ที่เพาะช่างเนี่ยเป็นนักปฏิบัติเป็นนักศึกษา
อืมครับ
ปฏิบัติจริงๆแล้วก็ทำจริงๆลงมือทำตั้งแต่
ใช่ครับ ครับ
ขั้นตอนแรกจนว่างานสำเร็จรูปให้งานออกมาเขาจะรู้ขบวนการโมเสสของการทำงานทั้งหมดว่า
ครับ อืม ครับ อืม
เครื่องถมมันเริ่มต้นจากทำอะไรบ้างเริ่มต้นของการทำงานของเครื่องถม
ครับ อืม ครับ
บางคนบอกว่าทำมีเงินน้อยเราจะใช้เครื่องถมได้ไหมใช้ได้ครับผม
ใช้ได้ใช่ใช่
เพราะว่ามันมีการประยุกต์ใช้ตั้งแต่งานชิ้นเล็กชิ้นกลางชิ้นใหญ่
อ่าฮะ เอ้ผมถามอาจารย์นิดเดียวแหวนนโม
แหวนนโม
แหวนนโมนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในเครื่องถม
แหวนนโมเป็นงานหนึ่งของเครื่องถมแต่แหวนนโมก็มีความเป็นมาว่าสมัยก่อนเนี่ยมีคนเป็นโรคห่ากันเยอะ
ใช่ไหม อ่าฮะอ่าฮะ อ่า ฮะ
ของเมืองนครเขาก็เลยทำแหวนหัวนโมหรือหัวนโมขึ้นมาเพื่อให้คนยึดมั่นเหมือนกับมีพระอยู่เนี่ย
ครับ อ่า อ่ามีเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ
ยึดเหนี่ยวทางใจแล้วก็ตอกหัวนโมขึ้นมาแล้วก็แจกจ่ายคนที่เมืองนคร
อืมอืม อืมอืม อืม
ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวเขาเรียกว่าหัวนโมหัวนโม
อืม อืม อืมอันนี้ก็เป็นชนิดหนึ่งของเครื่องถม
เป็นเครื่องถมที่มาจากเครื่องถมก็มาทำเป็นสร้อยข้อมือแหวนต่างหูต่างๆเนี่ย
นะครับอืมใช่ ครับผม ใช่ใช่ใช่ สิ่งเหล่านี้ผมเรียนถามอาจารย์ครับว่าอ่ะผมใช้คำว่าเหมือนกับคนทั่วไปเด็กเพาะช่างหรือว่าบัณฑิตของเพาะช่างหรือว่านักศึกษาของเพาะช่างเนี่ย
ครับผม
ทำตรงเนี้ยตั้งแต่พูดง่ายๆคือเริ่มต้นตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงสำเร็จรูปเลยใช่ไหมอาจารย์ครับอืม
ใช่ครับผมครับผมเขาเรียกว่าเด็กที่เรียนจากพ่อช่างอ่ะเป็นนักปฏิบัติเพราะว่าเด็กสามารถที่จะรู้ว่าการเริ่มต้นที่เราจะเป็นการขึ้นรูปเสร็จแล้วถึงจะมาเขียนลาย
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็สลักลายลงในโลหะ
ครับ
ที่เป็นเนื้อเงิน
อืมอืม
แล้ว บางคนก็ถ้าเขามีเงินเยอะก็อาจจะเป็นทอง
อื
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าถมทองถมทองก็เป็นว่าใช้ทองจริงๆแล้วก็ใช้เปียกทอง
ม ครับ ครับ อืม
เป็นตัวบดกับทรายแล้วก็ใช้ประหลอดเป็นตัวผสมแล้วก็มาทา
อืม ครับ
ไป3 4 5ชั้นแล้วเอาไป อังไฟเขาเรียกว่าลนไฟแล้วก็ประหลอดก็จะหายไป
อืม ครับผม แล้ว ค่อยๆเราอืมครับผม
ทองก็จะติดอยู่แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราอยากได้ทองที่หนาหน่อย
อืม
ก็ทาหลายชั้น
อืมครับครับ
ทองจริงๆทองที่เราใส่จริงๆเนี่ยแหละเนี่ย
ครับ นึกออกใช่ครับอาจารย์ครับอ๋อผมเจาะไปที่ตัวเครื่องถมเลยนะครับ
ได้ครับผม
นักศึกษาในแต่ละปีมีเข้ามาเรียนมากน้อยแค่ไหนครับแต่ละชั้นปีแต่ละชั้นปีเนี่ยอาจารย์ครับ
คือลักษณะปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็เด็กเข้ามาแต่เด็กส่วนใหญ่นะปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะไปทางด้านจิวเวลรี่มากกว่า
ครับ อือฮึ อ๋อ โอเค
แต่เด็กก็ถนัดเพราะว่าเด็กจะบอกว่าขั้นตอนของการทำงานเครื่องถมน่ะเป็นงานซับซ้อนเป็นงานโบราณแต่ว่า
มันซับซ้อน อืม
ทำจิวเวลรี่น่ะสามารถที่จะไปต่อยอดกับบริษัทต่างๆเพราะบริษัทที่เปิดสีลมต่างๆ
อืม ครับ ครับ เข้าใจ
แต่งขัดฝักอะไรเนี่ยฝังเขา
เข้าใจ เข้าใจ
มีสาขาหมดเลยมีชุบหมดเลย
เข้าใจ อย่างในแต่ละปีเนี่ยเด็กที่บัณฑิตแล้วกันไม่เด็กบัณฑิตที่จบมา
บัณฑิต
ในทางด้านเกี่ยวกับสาขาทางด้านการผลิตเครื่องถมเลยเนี่ยครับปีหนึ่งประมาณสักกี่คนนะอาจารย์ฮะอย่างล่าสุดหรือว่าปีสองปีที่อาจารย์พอจะ
ปีหนึ่งก็ประมาณ30คนเอง
30คนเองก็ไม่
ใช่คือ
น้อยแบบต้องถือว่าไม่มากเลยนะฮะ
ไม่มาก
ถือว่าน้อยที่ซ้ำไป
ไม่มาก
นั่นจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าไปประกอบการเองหรือว่าไปทำงานให้กับ บริษัทห้างร้านที่เขาทำเครื่องถมอะไรก็ต้องถือว่าจริงๆแล้วก็แทบจะไม่พอนะอาจารย์
ไม่พอ
เรียนถามอันสุดท้ายครับอาจารย์ครับใน งานของพ่อช่างตอนนี้งานที่แบบชิ้นใหญ่ ที่สุดที่พ่อช่างทำอยู่ตอนนี้หรือว่าในระยะปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์เป็น
มีขัน
สมมติเป็นพานใหญ่ๆหรือถาดใหญ่ๆ
เป็น ขันพานรองแล้วก็
เอาขันพานรองนะฮะ
ขันนี้ก็ใช้แบบ ใส่น้ำมนต์ได้แล้วก็ตักบาตรได้
อ๋อ ขันน้ำมนต์ขันใส่แบบใส่ข้าวตักบาตรเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะข้าวตักบาตรได้ด้วยมีพานรองด้วยนะ
อืมครับผม อืมอืมอืม
อันนี้ก็จะมีอยู่จ้ะ
อ่าฮะอ่าฮะครับ
ของเราก็เด็กจบมาถึงก็เด็กอาจจะทำงานศิลปะนิพนธ์เสร็จคนหนึ่งก็จะทำ
ครับครับ
ชิ้นหนึ่งต่อหนึ่งคนแต่ว่าเด็กของเราจะทำรูปงานจิวเวลรี่หนึ่งด้วย
อ่าฮะ อ่า ครับเออ
แล้วก็ทำงานรูปพรรณอีกหนึ่งคู่กัน
เออเออครับอ๋อโอเคครับ
ถ้าเด็กของเราจบ30คนเนี่ย
ครับครับ
เท่ากับเรามีงานทั้งหมด60 ชิ้น
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าคนหนึ่งทำสองอย่าง
ใช่ครับอือฮึอืมอืม
ก็จะมีจำนวนงานแต่ว่า
อืม
ผู้ประกอบการก็สนใจว่า
อือฮึ
เด็กของเราสามารถเอาของเก่ากับของใหม่มาผสมผสาน
อืม อือฮึอือฮึ
ให้เกิดไอเดียกันใหม่ได้ในงานที่
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เรายังอนุรักษ์การทำเครื่องถม
อือฮึ ครับอือฮึ
การทำเครื่องถมมันจะ คนทุกวันจะน้อยลงที
อืม ใช่ใช่ใช่
่นั้นแต่สมเด็จพระเทพจึงตรัสว่าอยากให้ไปช่วยสอนชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้รู้แต่ว่า
อืม อืมใช่ เก็บใช่ฮะ
เราก็จะมีโอกาสที่จะไปพัฒนาที่ทางภาคใต้ว่า
อืม
เราเอาเครื่องถม
อืม
กับย่านยี่เผา
อืมอืมอืมครับ
เอามาใช้ด้วยกันแล้วผนวกด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ที่เราสอนเด็กขึ้นมาว่า
ใช่ใช่
เราเอาเครื่องถม
อือฮึ
และก็ถมเงินถมทองเอามาใส่จิวเวลรี่เอามาใส่เพชรพลอย
อือฮึ อืมอือฮึอือฮึ
ให้มันร่วมสมัยขึ้นเพื่อว่าบางคนเขาบอกว่าอยากได้มีสีสันอยากได้ตัวพลอยเข้าไปดูในตัวชิ้นงานที่เป็นเครื่องถมด้วย
อือฮึอือฮึ อืม อืม อืมอืมครับครับอืม อืมอือฮึ
เราก็ให้เด็กเขาออกแบบดีไซน์แล้วก็สามารถทำขึ้นมาเองได้
อือฮึอือฮึ ครับ ครับ ครับผมอือฮึ
ก็เด็กก็จะได้มีความหลากหลายในการที่จะออกแบบให้เข้ากับยุคและทันสมัยขึ้นครับผม
อืม ครับผม ครับ ครับทันสมัยครับผมครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่อาจารย์สุทันได้บอกนะครับผมย้ำนิดนึงนะฮะคือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เรื่องน่าสนใจมากก็คือ ที่เพาะช่างผมขออนุญาตใช้คำโบราณดั้งเดิมแล้วกันนะครับเพาะช่างเนี่ยนะฮะ ยังมีการสอนเรื่องเกี่ยวกับเครื่องถมอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ใครก็ตามนะครับห้างร้านบริษัทไหนๆหรือใครก็ตามที่อยากจะให้บัณฑิตของเพาะช่างหรือนักศึกษาของเพาะช่างเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในอะไรเทคโนโลยีราชมงคลเนี่ยนะครับรัตนโกสินทร์ ทำงานเครื่องถมซึ่งเป็นถมจริงๆนะครับผมย้ำว่าเป็นถมจริงๆเนี่ยคุณสามารถจะไปที่ผมใช้คำว่าเพาะช่างนะฮะอยู่แถวถนนตรีเพชร
ของแท้
ใกล้ๆปากคลองตลาดเนี่ยได้นะครับไปติดต่ออาจารย์สุทันได้หรือว่าติดต่อผ่านมหาวิทยาลัยได้นะครับแต่ผมอยากจะให้คุณเนี่ยช่วยกันนะครับผมเชื่อว่าคนไทยที่หลงใหลในมนต์เสน่ห์ของความงามของความวิจิตรบรรจงของเครื่องถมโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นถมเงินถมทองเนี่ย เราเคยเห็นแล้วมันงามมากนะครับแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของไทยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุทันอย่างสูงครับที่ให้เกียรติรายการนะครับวันหน้าจะต้องขอตามอาจารย์ไปดูการผลิตจริงๆหรือว่าการทำงาน
ได้ครับผม
จริงๆของ นักศึกษาที่เพาะช่างเลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับผม คุณผู้ชมครับเรากลับมาสนทนากันต่อนะครับช่วงนี้ผมจะชวนคุณไปคุยกับ อาจารย์ดรณัฐพงษ์โชติกาเสถียรนะครับซึ่งอาจารย์เป็นผู้อำนวยการขออนุญาตอ่านชื่อนิดนึงนะครับวิทยาลัยผู้ประกอบการสร้างสรรค์นานาชาติรัตนโกสินทร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการครับผมเรียนถามอาจารย์นิดนึงคนที่เรียนที่เนี่ย เรียนอะไรบ้างเอาเรื่องเชฟก่อนครับเรียนอะไรยังไงแบบไหนครับ
ก็คือเรียนหลักการประกอบอาหาร
ครับ
นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ที่เราเรียกว่าเป็น
อือฮึ
foundation หรือเป็นพื้นฐานแล้วเราก็ค่อยๆก่ออิฐขึ้นไปให้มันสูงขึ้น
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งที่เนี่ยเราจะเน้นการเรียนแบบฝรั่งเศส
อืม
ทำไมเราต้องเริ่มจากฝรั่งเศสก็เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนที่วางระบบแล้วก็มีการแตกยอดออกไป
อืม ใช่ ใช่
นะครับซึ่งถ้าเราไปสังเกตดูดีๆเนี่ยวิธีการเรียนแบบฝรั่งเศสก็ยังเอามาใช้ในการเรียนคหกรรมของไทยด้วยเหมือนกันเราจับมือกับสถาบันการครัว
อือฮึ อือฮึ
Deceive Escoffier
อือฮึครับ
นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนสอนเชฟมืออาชีพ
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาคมเชฟนานาชาติที่ชื่อ Deceive Escoffier Escoffier เนี่ยเป็น
อือฮึ
บิดาของการครัวโลก
อือฮึอือฮึ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กของเราเนี่ยเมื่อจบแล้วเนี่ยเมื่อจบภาคการเรียนแล้วเนี่ยเขาก็จะไปฝึกงานกับภัตตาคารแล้วก็โรงแรมต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายของ Deceive Escoffier
อือฮึ
ในฝรั่งเศสแล้วก็ในยุโรปใต้
ครับ
นะคะ
หลักสูตรเราเรียน4 ปี เราเรียนในเมืองไทยกี่ปีครับแล้วต้องไปฝรั่งเศสอะไรยังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ 3+1
อยู่ในเมืองไทย3
ครับแล้วก็อยู่ในฝรั่งเศส1 ครับโดยจะเป็นแบ่งภาคเป็นการเรียน
ไปฝรั่งเศส 1 โอเคครับผม อือฮึ
นะครับ1ครึ่งปีแล้วก็ฝึกงานอีกครึ่งปี
ครับผม ครึ่งปีอ่าฮะครับผม
ครับ การเรียนนี่ก็คือเด็กเขาไปเรียนเพื่อที่จะเอาปริญญาตรีใบที่2นะครับ แล้วก็ ฝึกงานอีกครึ่งปีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากปริญญา2ใบเนี่ยเด็กเขายังได้ cert
อ่าฮะ
อีกตัวหนึ่งจากกระทรวงศึกษาธิการของฝรั่งเศสซึ่งจะรับรองคุณวุฒิ ทางด้านวิชาชีพของเขาว่าเขาสามารถที่จะทำอาหารเพื่อการพาณิชย์
อ่าฮะในรุ่นต่อไปอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีเด็กไปอยู่ฝรั่งเศสแล้วใช่ไหมครับในแต่ละรุ่น
ใช่ค่ะ
จะรับ
12 คนเท่านั้นค่ะเพราะว่ามันเป็นข้อกำหนดของ
12คนต่อรุ่น
partner ของเราก็คือ Escoffier
อือฮึ
ว่าเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องเรียน1คนต่อ 1สถานีทำงานหรือ
อือฮึ
work station ก็คือ1 หน้าเตาเหตุที่มันต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าในสถานการณ์การทำงานจริงเนี่ยเด็กเขาไม่สามารถที่จะมาแชร์เป็นกลุ่ม3 คน5คนได้เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำ
อือฮึ อ่า ครับผม
ทั้งกระบวนการให้เป็นทั้งขบวนการ
อือฮึ อือฮึอือฮึเพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งปีการศึกษาหนึ่งรุ่นอะไรเนี่ยได้12คนเพราะมันมีตัวบังคับในแง่ของอุปกรณ์ในแง่ของเครื่องไม้เครื่องมือในแง่ของคนสอนด้วย
ครับ แล้วก็ต้อง ใช่ครับเพราะว่าก็ต้องเรียนกับครูที่
อือฮะ
Deceive Escoffier ส่งมาซึ่งเป็นครูฝรั่งเศสการเรียนการสอนด้านอาหารเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2แบบ
ครับ
แบบแรกเนี่ยเราเรียกว่า Recipe Training ก็คือการสอนให้เรียนทำตามตำรับ
อืมอือฮึ อือฮึครับ
อันที่2เนี่ยก็เราเรียกว่าเป็น Skill Training ก็คือสอนให้ทำตาม
อ่าฮะ
skill ทักษะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเอาไอ้ตัว Recipe เนี่ยเข้ามาจับทีหลังเริ่มต้นเนี่ยคอร์สแรกของเราเราจะเรียกว่า
อ่าฮะ
Introductory to Culinary Studies ก็คือเรียนแค่ทักษะมีดทักษะเตา
ครับอืม อืมอืมอือ
เรียนรู้ว่าเกลือมีกี่แบบน้ำตาลกี่แบบอะไรเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็เขาก็ค่อยๆเรียนไป
อืม อือฮึอือฮึ ครับ
พอเขาเรียนไปคอร์สที่ 2 ที่เราเรียกว่า cooking method
อือฮึ
ฮะว่าการทำให้สุกโดย flame grill
อือฮึอืม
ก็จะมีเริ่มเข้ามา
อือฮึ
ฮะ พอไปที่3เนี่ยเขาก็จะเริ่มเรียนซอส
อือฮึอือฮึ
แม่บด 6 แบบ
ครับ ครับผม
แตกเป็นซอสลูกบด36 แบบ6คูณ6แตกเป็น6คูณ6คูณ 6ไปเรื่อยๆใช่ครับ
อืม กระจายออกไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นตำรับของเอสโกฟิเย
อ่าฮะอ่าฮะ
ฮะ
แสดงว่าคนที่จบหลักสูตรเนี่ยก็พูดง่ายๆคือ ไม่สามารถจะบอกว่าตัวเองเนี่ย specific ด้านไหนได้แต่ว่าจะรู้ได้ in general ก่อน
คือเขาก็จะรู้อาหารฝรั่งเศสแล้วเขาก็จะสิ่งที่เราเนี่ยเลือกเอา
จะรู้ in general อ่าฮะ ครับ
skill training เนี่ยเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กของเราจบไป100
ครับผม
คน ทุกคนทำอาหารตำรับเดียวกันหมดเลยมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น
อืม อืมฮึอืมฮึอ่าใช่อ่าฮะ
มันก็ควรจะเป็น หลักสูตรของนักศึกษา
อ่าฮะอ่าฮะ
เฉลิมชัยหลักสูตรของนักศึกษาณัฐพงศ์อย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะโอเค
มันก็ไม่ควรจะเหมือนกัน
โอเคก็คือพูดง่ายๆคือในเครือ in general เนี่ยเขาจะรู้เหมือนกันหมดแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีอะไรที่เป็น specialist เป็น
ใช่ใช่ค่ะ
specialty ของแต่ละคนซึ่งก็อยู่ที่ creativity อะไรของเขาด้วยใช่ไหมฮะจะฝากอะไรที่บางคน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ลูกอยากเรียนเชฟแต่พ่อแม่ไม่อยากให้เรียนเชฟหรือพ่อแม่อยากให้ลูกเรียนเชฟ แต่
แล้วก็ความจริงเข้าใจคุณพ่อคุณแม่นะฮะผมก็เป็นคนรุ่นนั้นมาก่อน
อะไรเงี้ยมัน เออเออ ครับครับ อ่าฮะ
ในรุ่นผมเนี่ยแค่อยากเรียนโรงแรมพ่อแม่ยังไม่ happy เลย
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่า ถ้าลูกอยากเรียนเชฟเนี่ยก็ต้องมาดูหลักสูตรอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
ว่าข้างในนั้นเนี่ยมันสอนลูกคุณมากกว่าความเป็นเชฟหรือไม่
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย จะเดินออกจากความเป็นเชฟไปสู่ธุรกิจอาหารอื่น เช่น import export อาหาร
อ่าฮะ ครับอือฮึ
เช่นธุรกิจโรงแรมธุรกิจอื่นๆเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ไหม
อืม อืม อือฮึอือฮึ
เราหลักสูตรที่ equip เขาหรือว่าติดปีกให้เขาเนี่ย
ครับ
บินได้ไกลแค่ไหน
ครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมคุยกับอาจารย์ณัฐพงศ์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วก็จะเห็นได้ว่าที่ผมขอเรียกชื่อสั้นๆนะครับที่ราชมงคล รัตนโกสินทร์แห่งนี้นะครับมีสาขาวิชาหลากหลายนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเลือกมาคุยอยู่ไม่กี่สาขาเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดวันนี้ขอบคุณอาจารย์ณัฐพงศ์อย่างสูงครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับสิ่งทั้งหมดที่ผม ชวนคุณมาที่ ราชมงคลรัตนโกสินทร์แห่งนี้นะครับอย่างที่เราบอกนะครับเราพูดเรื่องอาร์ตไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นถมเงินถมทองนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวคิดบริหารของที่ท่านอธิการบดีได้พูดนะครับรวมทั้งได้คุยกับอาจารย์ณัฐพงศ์นะครับก็เป็นสิ่งที่บอกว่าคุณลองมาหาตัวตนแล้วกันนะครับว่าในนี้มีอะไรที่จะเซิร์ฟสิ่งที่ลูกหลานคุณต้องการหรือว่า ตัวของลูกหลานที่ต้องการจะหาความรู้เนี่ยก็ลองมาดูที่นี่ได้นะครับวันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมเฉลิมชัยต้องกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมคุยในรายการกับเรานะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามเรานะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ วันหน้าผมจะชวนคุณไปพบปะสนทนาพูดคุยกับบุคคลที่ให้แง่คิดมุมมองที่เป็นประโยชน์สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับเพื่อให้ทุกคนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับวันนี้ต้องกราบลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ช่วง Society วันนี้นะคะ มีความเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด มนุษยสัมพันธ์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถมอบรางวัลมนุษยสัมพันธ์ยอดเยี่ยมมส.ทองคำเกียรติยศปี 2565 แก่คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล นายจีรพงศ์ศรีวายวิโรจน์ผู้มีคุณสมบัติด้านการงานที่ประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับในความมีมนุษยสัมพันธ์ครบถ้วน ทำคุณประโยชน์นานับประการต่อสังคมและประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตนดีงาม เป็นที่รักใคร่เชื่อถือและศรัทธาของบุคคลในวงการต่างๆ โดยมีนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานมอบรางวัล นางวิไลวรรณลายถมยานายกสมาคมร่วมแสดงความยินดี ณ โรงแรมรอยัลปรินเซสหลานหลวง เมื่อวันที่ 21 เมษายน บริษัท PRG Corporation จำกัดมหาชน ผู้บริหารกลุ่มธุรกิจในเครือข้าวมาบุญครอง ฉลองเทศกาลสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ จัดแคมเปญสาดความสุขกับข้าวมาบุญครอง นำทีมจิตอาสาลงพื้นที่มอบความสุขให้ผู้สูงวัย ผ่านผลิตภัณฑ์ข้าวหอมจัสมิน 500 กิโลกรัม พร้อมเสิร์ฟมื้ออร่อยจากร้านข้าวมันไก่สวัสดี ร้านอาหารชื่อดังจากปทุมธานี มีนางสาวมัลลิกาบุรขันธ์ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาด นางสาวมินพัฒน์รุจิสันติหิรัน ผู้อำนวยการฝ่ายขายผู้ประกอบการ นางอัญชลีนทีธรรมรงสุด ประธานมูลนิธิมิตรภาพสงเคราะห์ ร่วมสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้สูงวัย ณ มูลนิธิมิตรภาพสงเคราะห์ บ้านพักคนชราหญิงติวานนท์ มาถึงช่วงสุดท้ายของ LIFE VARIETY แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม รวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ